โอเคสวย สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมพ่อหมีนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวร้านหม่าล่าที่เขาว่าเด็ด หน้าอำเภอไชยปราการเลยครับ ชื่อร้านของเขาคือช่วงพี่น้อง หม่าล่านะครับเขาไม่ได้มีแค่เมนูหม่าล่าอย่างเดียวมีหม่าล่าหม้อไฟมีเฟรนช์ฟรายมีปีกไก่ทอดหมูแดดเดียวเอ็นไก่ทอดทอดไก่ป๊อป นะ เห็นไหมเคยได้ยินไหมทอดไก่ป๊อป <laughs> แล้วก็ทีเด็ดเลยครับจะมีพวก มันโถด้วยมีมันโถนึ่งมันโถทอดมันโถรวมนึ่งทอดเกี๊ยวซ่าเกี๊ยวซ่าต้มราเมงไข่ราเมงไข่ไม่เคยกินแต่ที่ผมสั่งไปคือราเมงเนื้อเพราะมันดูท่าทางจะจัดจ้านเหลือเกินข้างนอกบรรยากาศหนาว แล้วดันมาฝนตกอีกผมก็เลยสั่งอะไรที่มันจัดจ้านจัดจ้านดู ครับเพื่อนๆร้านนี้ก็เป็นร้าน ของชาวจีนยูนานที่มาตั้งรกรากอยู่ที่ประเทศไทยนะครับลูกหลานของเขาเป็นคนเปิดขึ้นมาเองตั้งแต่ยุคกบฏก๊กมินตั๋งเลยครับพวกเขาช่วยให้ประเทศไทยมีอธิปไตยมาถึงทุกวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปคุยกับเจ้าของร้านพร้อมประวัติของเขาเล็กๆน้อยๆนะครับ งั้น ไปคุยกับเขากันครับ
เดี๋ยวมันจะ
สวัสดีครับเพื่อนๆผมก็มาถึงจุดที่เขาทำอาหารกันแล้วนะครับโอ้เมื่อยคอมากเลยสวัสดีครับ
ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยฮะ
ชื่ออาฟงค่ะ
อาฟง
ชื่อไทยชื่อฝน
ชื่ออะไรโอ้น้องฝน
น้องฝนค่ะวันนี้
น้องฝน น้องฝนวันนี้น้องฝนทำอะไรให้ผมกินบ้างครับ
ราเมงเนื้อราเมงซี่โครงหมูแล้วก็หมาล่าหม้อไฟเกี๊ยวซ่าค่ะเกี๊ยวซ่าทอดค่ะ
โอ้ เกี๊ยวซ่าทอด
จาก
และไอที่หมันโถนี่
มันโถรวมค่ะ
หมันโถรวม
มันโถมีสีขาวแล้วก็สีม่วงค่ะ
อ่าฮะ
จะมีเป็นมันโถม่วงมันม่วงสีขาวก็จะเป็นรสดั้งเดิมค่ะ
เดี๋ยวแม่ครัวหันมาทางนี้นิดนึงฮะ ของไหม้ไม่เป็นไรครับผมกินได้ <laughs> อันนี้เป็น คนจีนแท้ๆเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะเป็นคนจีนแท้ๆเลยค่ะเกิดที่บ้านใหม่หนองบัวนี่แหละค่ะ
อ๋อคือบรรพบุรุษของเรานี่มาจาก
มาจากเมืองแผ่นดินใหญ่เลยเหมือนจีนใช่ค่ะใช่ค่ะอากง
จีนแผ่นดินใหญ่เลยเหรอครับอ๋อ อากงใช่ไหมฮะ
ค่ะอากงอากงอันในเสียไปแล้วค่ะ
คุณปู่คุณย่าอากงอาไนใช่ไหมใช่ใช่อ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นคนจีนแท้ๆเลยค่ะ
คนจีนแท้ๆเลย
ไม่มีรวมเลยค่ะ
ไม่มีรวม
ไม่มีรวมค่ะ
และสามีของคุณก็
เออเหมือนกันค่ะเหมือนกันจ้ะ
เหมือนกัน ร้านนี้เปิดมานานหรือยังครับ
เออเปิดได้ 4 วันเพิ่ง2 อาทิตย์เองค่ะ
โอ้
14 วัน
แต่ลูกค้าเยอะมากเลยนะครับมีเคล็ดลับอะไรฮะร้านนี้
มีค่ะมันต้องมีอยู่แล้ว <laughs> ไม่บอกค่ะ
แต่เราไม่บอกใช่ไหม ไม่บอกโอเคครับแม่ค้าหวงสูตรนะครับเพื่อนๆถ้าอยากกินก็ขับรถมากินกันเองแล้วกันคงทำไม่ได้เหมือนเขาหรอกผมก็คงทำไม่ได้ผมก็ซื้อกินเอานี่แหละเดี๋ยวไปดูรสชาติกันแล้วกันไม่อยากกวนเชฟเขาละ ครับก็ก่อนที่เราจะกิน หม่าล่าต้มเนาะเราก็ไปเลือก เขาเรียกอะไรครับอาเจ
หมา ช่วงช่วงค่ะหมา
ไอเนี่ยเหรอ
ช่วงช่วงมันจะแปลว่าไม้ค่ะช่วงช่วงนี้แปลเป็นภาษาจีนนะคะ
อ๋อช่วงๆแปลว่าไม้ อ่าฮะ
ช่วงช่วงนี้เป็นภาษาจีนถ้าแปลเป็นไทยมันก็จะเป็นก็คือไม้ไม้หม้อไฟจุ่มหม้อไฟอ่ะ
อ๋อ อืม แล้ววิธีกินก็คือเอาช่วงๆจุ่มเข้าไปในนี้
ใช่ค่ะจุ่มแล้วก็ต้มต้มสุกก็หยิบกินได้เลย
อ๋ออันนี้คือช่วงๆนะครับเพื่อนๆ
ช่วงค่ะ
โอเคครับ
เป็นชื่อร้านเลยค่ะชื่อร้าน
อ๋อเป็นชื่อร้านด้วยอ๋อโอเคโอเคโอเค
หมาล่าช่วงช่วงหม้อไฟ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามา ดูกรรมวิธีการกินเลยแล้วกัน โอเคครับเรามาคุยกับเจ้าของร้านกันนะครับชื่ออาฟง
ค่ะ
ชื่อไทยชื่อน้องฝนนะฮะมีผัวแล้วจีบไม่ได้แล้วตอนนี้นะฮะโอเคครับเดี๋ยวช่วยแนะนำหน่อยว่าทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะถามเลยว่าอันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรราคายังไงโอเคเริ่มจากอันนี้คือ
ฝนค่ะ อันนี้คือราเมงเนื้อค่ะ
ราเมงเนื้อ
จ้ะ
อันนี้เนื้อวัวใช่ไหม
ใช่ค่ะเนื้อน่อง
เนื้อน่องวัวโอเค
ค่ะเนื้อวัวค่ะ
อันนี้อยู่ที่ราคา
50 บาทค่ะ
50 บาท
จ้ะ
50 บาท
ไทยค่ะ
50 บาทไทยไม่ใช่50
ใช่ค่ะ
หยวน
ไม่ใช่ค่ะ
ทำไมมันเยอะทำไม
อยู่เมืองไทยใช้เงินไทยค่ะ
มันเยอะจังเลยอ่ะ
มันเยอะค่ะต้องกินให้อิ่มค่ะ
เหรอฮะ ดูทรงแม่ค้าแล้วก็น่าจะใช่อ่ะ50 บาทขนาดนี้อ่ะ ดูดิ50 บาทขนาดนี้กรุงเทพหาได้ไหมล่ะ
50 บาทอะ
เออเดี๋ยวนี้เส้นเป็นเส้นราเมงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้ทำเองสดๆเลยค่ะ
อันนี้เอาฟงทำเอง
ใช่ค่ะ
รีดออกมาเองเลย
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ทำทุกวันต่อวันค่ะ
ทำวันต่อวันด้วย
ใช่ค่ะวันละประมาณ2 กิโล
2 กิโล
ใช่เพราะตอนนี้ร้านเพิ่งเปิดได้2 อาทิตย์เราก็ลูกค้ามันก็รู้จักเรื่อยๆอ่ะมันยังไม่เยอะขนาดนั้นว่า ยังไม่กล้าทำเยอะวันละประมาณขายได้2 โลนี่แหละ2 กิโลแป้ง2 กิโล
แป้ง2 กิโล
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้โอ้โห50 บาทเด็กๆก็กินได้50 บาทอ่ะ
ใช่ค่ะ
คือขนาดเนี้ยเด็กประถมมัธยมอ่ะเอาคนละครึ่งเลยคนละ25 บาทอ่ะได้ชามแล้วเนี่ย
ใช่
เออแล้วก็ตักแบ่งกินกันนะเนาะ แม่ค้าใจดีมากเลยเอาต่อไปครับมา
อันนี้เป็นเกี๊ยวซ่าต้มค่ะ
ต้ม
ต้มในน่ะ
ข้างในมันเป็นไส้อะไรครับ
ไส้หมูกุยช่ายค่ะ
ไส้หมูกุยช่าย
จ้ะ
ตอนนี้หมูแพงมีผลกระทบไหม
มันก็มีผลกระทบนะคะเพราะว่าร้านเพิ่งเปิดแต่ว่าหมูแพงแต่เราไม่ขึ้นราคานะคะเท่าเดิม
อ๋อ
วันแรกตั้งมายังไงวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมค่ะไม้ละ5
อืม
บาทเหมือนเดิม
5 บาทเหมือนเดิมและจานนี้เท่าไหร่
ใช่ค่ะ จานนี้40ค่ะ
40 บาท
ใช่ค่ะ10 ลูก
คิดจะไปเปิดที่กรุงเทพไหมฮะถ้า40 บาทอย่างเงี้ยผมว่าขายดีมากเลยนะ40 บาทอะ
<laughs> 40 บาท
ผมจะไปตีโลตัสให้แตกเลยถ้าขนาดนั้น40 บาท
10 ลูกจานหนึ่งใช่ค่ะ
10ลูก 40 บาทตกลูกเท่าไหร่ลูกละ4 บาท
ใช่
โอ้โหซื้อกลับไปฝากพ่อฝากแม่สัก4,000ได้ปะ ลูก4 บาท
กรุงเทพส่งได้ค่ะ
เอากรุงเทพก็ส่งได้
ใช่ค่ะส่งได้ค่ะ
ทำเองงั้นเดี๋ยวพอคุยกันเสร็จผมขอเบอร์โทรกับ ไอ้นี่ไว้
ได้ค่ะ
ที่อยู่ร้านแล้วก็ contact ติดต่อนะ
ค่ะ
โอเคโอเคงั้นเรามาลุยกันต่ออ่ะอันนี้เลย
อันนี้จะเป็นมันโถรวมค่ะ มีทอด แล้วก็มีมันม่วง แล้วก็มีดั้งเดิมค่ะ ดั้งเดิมจะเป็นสีขาว อันนี้จะผสมมันม่วงอ่ะแล้วสองลูกสีทองอันนี้จะเป็นทอดค่ะ
ก็คือเหลืองนี่ทอด
ใช่ค่ะ
ส่วนขาวกับม่วงเป็นนึ่ง
ใช่ค่ะนึ่ง แต่อันนี้จะเป็นรสมันม่วง
อ่า
และอันนี้จะเป็นสูตรดั้งเดิมค่ะ
อ่า อืมไอ้น้ำจิ้มนี่คืออะไรฮะ
นมข้นค่ะ
นมข้น
ใช่ค่ะ จิ้มกับนมข้นรสชาติมันก็จะอร่อยมากขึ้น
อืม เอ้ยช่างภาพผมเริ่มรู้สึกไม่ไหวเนี่ยผมเห็นแอบกินแล้วเนี่ย เออช่างภาพผมเริ่มไม่ไหวแล้วโอเคครับต่อไปอันนี้เลย
เราไม่ไหวแล้ว อันนี้จะเป็น แบบทอดค่ะ
เอ้ยผมสงสัยอย่างหนึ่ง ถ้าทอดแล้วทำไมมันถึงเกี๊ยวซ่ามันถึงคว่ำลงไปครับ
เออเพราะว่าเราใส่ในหม้อตอนแรกมันก็จะตั้งนี่แหละแต่ว่าเราคว่ำหม้อมันก็
อ่า อืม อ๋อเลยเป็นอย่างนี้เลย
เป็นทรงนี้เลย
แล้วถ้าเกิดเราคว่ำขึ้นมามันก็จะเป็นเกี๊ยวซ่าทอดปกติอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็เอาแป้งผสมกับน้ำแล้วก็เทลงไป
อืม
ที่จริงเราทอดเราไม่ใช่ทอดใส่น้ำมันโดยตรงนะคะ
อืม
จะเขาเหมือนทอดในน้ำก่อนนะคะ
อืมทอดในน้ำก่อน
ใช่ทอดในน้ำก็คือเอาน้ำผสมแป้งประมาณถ้วยหนึ่งเทลงไปแล้วก็เอาหม้อฝาหม้อปิดไว้ก่อนประมาณ10 นาทีอะค่ะ
อืม อืม
10 นาทีมันก็จะแห้งมันก็จะเป็นแผ่นประมาณนี้แหละค่ะ
อืม
ก็คือน้ำมันใส่นิดเดียวเองนะคะไม่เยอะ ไม่ใช่แบบว่าทอดให้กรอบเหมือนแบบนั้นไม่ใช่
อันนี้มีน้ำจิ้มไหมครับ
มีค่ะน้ำจิ้มตัวนี้เลยค่ะ
อ๋อนี่นี่น้ำจิ้มของมัน
แซ่บๆเลยค่ะ
แซ่บๆนี่นะน้ำจิ้ม
สูตรจาก น้ำจิ้ม
อืม
สูตรพิเศษสูตรเด็ด
อืม โอเค เท่าไหร่
เหมือนกันค่ะราคาเท่าเกี๊ยวน้ำเลยค่ะ40 บาท10 ลูกเหมือนกัน
40 บาท
ใช่ค่ะ
10 ลูก
ใช่ค่ะเหมือนกันเท่ากันเกี๊ยวน้ำกับเกี๊ยวทอด40 บาท
40 บาทโคตรอึ้งอ่ะเพื่อนๆโคตรอึ้ง40 บาท ใครจะขึ้นดอยอ่างขางนะหิวหิวลงมาเลยแล้วค่อยขึ้นใหม่ๆร้านเปิดเที่ยงถึง5 ทุ่มใช่ไหมฮะ
ตั้งแต่11 โมงถึง5 ทุ่มค่ะ
11 โมงถึง5 ทุ่มจะขึ้นอ่างขางก็มาแวะร้านนี้ก่อนเลยคือมี500ก็เต็มกราฟอ่ะโอ้40
ค่ะ
บาทขายได้ไงเนี่ย
40 บาท
โอ้โห โคตรเยอะโคตรถูกโอเคมาทีเด็ดของเราเลยอันนี้เขาเรียกว่า
ช่วงหม้อไฟค่ะ
อืม
ช่วงนี่คือภาษาจีนนะคะ ภาษาจีนช่วงจะแปลว่าไม้
อืม อ่า
ไม้อยู่ในหม้อไฟค่ะเจ้าแรกของไชยปราการนะคะของฝางเลยก็ได้เพราะว่ายังไม่มีใครทำแบบเขามีแต่ย่างย่างกันเนาะ
อืมอืม อืม วิธีการกินของเขานี้ต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็คือ กินแบบนี้เลยค่ะถ้าคนของคนจีนก็เอาแบบนี้เลยจิ้มกับน้ำจิ้มแล้วกินกับไม้นี่เลยค่ะได้รสชาติ
อ่าฮะ แต่ว่าสูตรน้ำของมันเนี่ยคือทางร้านคิดเอง
ใช่คิดเองเคี่ยวเองเลยค่ะ
แล้วถ้าเกิด นอกจากไอ้พวกไม้พวกเนี้ยเราอะไรใส่เพิ่มได้อีกไหมครับเป็นผักเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะผัก ชุดนี้เราจะมีน้ำซุปหม้อหนึ่งแล้วจะมีผักชุดนี้แล้วก็ห้าไม้อันนี้คือเราจะแถมให้ในน้ำซุปเลยค่ะชุดละ 69ค่ะ
อืม อือฮึ เอาเหรอฮะ 69
ใช่ค่ะ
ค่าแก๊สพอหรือเปล่าครับ69 บาทเนี่ย
มันก็อยู่ได้อะมัน <laughs> ยุค
ผมบอกผมเจอหลายร้านแล้วอยู่ได้อยู่ได้รวยทุกร้านอ่ะ
ยุคนี้ยุคนี้
เอออยู่ได้อยู่ได้
<laughs> ยุคหมูแพง
อืมอืมก็คือว่าชุดนี้69 บาทมีช่วงๆให้5ไม้แล้วก็มีผักให้ด้วยมี
ใช่ค่ะ จ้ะ
น้ำซุป
ใช่ค่ะนอกนั้นเราก็จะคิดต่อไปก็คือไม้ละ5 บาท
ไม้ละ5 บาท
ใช่ค่ะ
อืม
ในตู้เย็นทั้งหมด5 บาท
อืมอืมอืม
ทุกไม้
โอเคคำถามสุดท้ายครับทั้งหมดนี้ราคาเท่าไหร่ นี่เลยเอาเนี่ยคิดง่ายๆเลยอ่ะอันนี้
อันนี้50
50นะ
40
เป็น90
40
40เป็นเท่าไหร่ละ130
จ้ะ 40ใช่ค่ะ 130
ร้อย จานโน้นอีก 50
ร้อย 190
เป็น190
จ้ะ
หมันโถ
อันนี้49ค่ะ
49
ร้อย298ค่ะ
เพื่อนๆครับ298 บาท ผมเติมเกมครั้งเดียวยังไม่พอเลยแต่นี่เต็มโต๊ะ จริงปะเนี่ย298 บาทอ่ะ
ประมาณ298ค่ะเพราะอันนี้กำคิดประมาณชุดหนึ่งก่อนแต่มันก็ไม่300ถ้วนนี่แหละ300กว่า300กว่านิดนึง
อืม 300กว่านิดๆ
จ้ะ300กว่านิดนิด
300กว่านิดๆผมแนะนำเลยนะครับก่อนจะขึ้นดอยอ่างขางคุณกลับอุ้ยคุณกลับมา500เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคุณกินให้หมดแล้วกัน พาเพื่อนมาสัก4-5 คนมานั่งกินกัน
ค่ะ
โอเคงั้นผมไม่กลัวละ
ค่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณฝน
ค่ะ
ขอให้กิจการร่ำรวย
ขอบคุณค่ะ โอเคสาธุ
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวก่อนนะว่ารสชาติมัน
โอเค
เด็ดดวงแค่ไหน
จ้ะ จ้ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มีผัวแล้วใช่ไหม
ค่ะค่ะ
มีผัวแล้ว
มีแล้วมีแล้ว
โอเค
<laughs> ถ้ารุ่นนี้ไม่มีผัวขายไม่ออกแล้ว
โอเคโอเคแล้วเพื่อนเจอกัน
น้ำ
ครับเพื่อนๆเราก็ มาออเดอร์ก่อนเลย มันโถขอลองมันม่วงก่อนเพราะว่าไม่เคยกิน กินสดๆก่อนแล้วกัน นุ่มดี มันคือรสชาติของมันโถนั่นแหละ เพราะว่ามันมีกลิ่นของเหมือนเขาจะใส่เผือกเข้าไปอ่ะ มันมีเหมือนกลิ่นเผือกเข้ามาด้วยอ่ะ เอา10 กะโหลกมันโถทอด ไม่เคยกิน จิ้มนมก่อน มันโถขาว หอม มาต่อไป ขายได้ยังไง50 บาทโอ้โหอย่างเยอะนี่ไม่ได้หมกนะ ไม่ได้หมกเลยนะ เส้นล้วนๆหมูล้วนๆหมูเน้นๆ ดูดิ ไม่หมกนะครับเพื่อนๆตอนแรกนึกว่าข้างล่างจะมีผักไม่มีผักเลยครับ หมูกับเนื้อล้วนๆเรามานี่แบบปุบปับด้วย ไม่ได้บอกเขาเลยว่าจะมา เพราะว่าถ้าเขามามันบางทีแบบว่าเฮ้ยมารีวิวเขาจะให้ของเยอะใช่ไหมแต่ไม่ใช่ อยู่ดีอยากเข้าเข้าไปเลย โอเคมาลองกินกัน50 บาท ผมให้ในกรุงเทพอ่ะ199อ่ะเนี่ยเซตเนี้ย เนื้อก็ใช้ว่าบางนะ ซดน้ำอ่ะ เนื้อหนามาก โอ้ very good วู โอเคมาต่อไป โอเคเกี๊ยวซ่าน้ำผมขออนุญาตใช้มือนะ
นี่เราคุยมาเองมารีวิวมาได้กินมาต้อง
อุ้ย นี่
หมูค่ะ
โอ้โหหมูเต็มกราฟเลย ลูกละ5 บาทขายไปได้ยังไง ลูกละ4 บาทพูดผิดขายไปได้ยังไงลูกละ4 บาท ปาโถ จิ้มก่อน ไม่เหมือนเกี๊ยวซ่าที่เซเว่นบอกเลย เกี๊ยวซ่าที่เซเว่นอ่ะเรากินกันมันจะเหมือนรสชาติของคนไทยใช่ไหมครับ อันนี้ข้างในมันกุ้ยช่ายสดๆแล้วก็หมูสับนะแต่แป้งของเขาอ่ะคือหอมมาก ต่อไปเกี๊ยวซ่าทอด ตอนนี้เห็นแต่ตูดมันเดี๋ยวจะพลิกออกข้างบนขึ้นมาให้ดู ดู ด้านบนมันจะเป็นอย่างนี้ บับให้ นี่แหละ นี่คือด้านบนโอเคเกี๊ยวซ่าทอดของเรา น้ำจิ้มอันเดียวกัน บับขอให้ ตึง โอเคมา ตอนนี้คนเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมบอกเลยนะ ด้วยราคา คุณภาพรสชาติ50 บาทอะเต็มกราฟอะเต็มชามอะ ผมให้10 คะแนนอะ โคตรดี โอเคครับมาเจอกับพระเอกของเราว้าว แนะนำนะครับอย่าเพิ่งลืมกินร้อนร้อนมาก โอเค มา เต้าหู้หม่าล่า หนาวหนาวแบบนี้นะ หม่าล่าคือโคตรดี ร้อนเลย คอนโช โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับรสชาตินี่แบบจัดจ้านถึงใจแถมยังเป็นแบบสูตรของคนจีนยูนานอ่ะที่แบบ จีนแท้ๆอันนี้คือสูตรของดั้งเดิม ลูกหลานสืบทอดต่อกันมา รสชาติไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลย สุดยอดแห่งความเผ็ด ซ่าอะไรนะเผ็ดชา บอกเลยว่าเผ็ดชาอร่อยกลมกล่อมผมไม่มีคะแนนจะให้นะเพราะว่าตอนนี้10มันเกิน10ไปแล้วล่ะทั้งด้านราคารสชาติแล้วก็เรื่องราวของเขาผมขอแนะนำเลยเพื่อนๆก่อนขึ้นดอยอ่างขางหน้าอำเภอไชยปราการ ร้านชื่อช่วงพี่น้องหม่าล่า ไม่ได้มีแค่หม่าล่าอย่างเดียวนะมีมันโถซาลาเปาด้วยอร่อยมากมากมาก หน้าหนาวอ่ะโคตรดีครับงั้น ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ผมขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ